สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ คลิปนี้ Random ที่หัวข้อชื่อว่า คนที่คุณคิดถึง ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเราได้บ้าง เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นค่ะ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็วางลงเอาไว้ตรงนี้นะ อย่าลืมว่าเป็นดวงโดยรวมนะคะ บีไม่ได้เจาะจงนะคะ ดวงของใครคนใดคนหนึ่งน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ อย่าจริงจังนะคะ อย่าไปซีเรียสค่ะ ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นก็พอนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามา ดูกันนะคะว่า ไพ่นะคะจะบอกอะไรกับเรา เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานนะคะ ของคุณกันก่อน มาดูพลังงานประจำตัวของคุณนะ ใบแรกนะคะ The Lover ค่ะ พลังงานของคนราศีเมถุน อ่า The Moon นะคะ พลังงานของคนราศีมีน และอัศวินถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ ตอนนี้นะคะ เหมือนตัวของคุณเองอะค่ะ เรียกว่า กำลัง ปล่อยใจ กำลังเคลียร์พลังงาน กำลังมองทุกอย่าง ตามหลักความเป็นจริงนะคะ เพราะตอนแรกเนี่ยเหมือนตัวของคุณเองนะคะ มันมีเรื่องราวในอดีตอะนะ ที่คุณเองอะก็ไม่สามารถที่จะ ทำความเข้าใจว่าทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะคะ ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงกลายไปเป็นแบบนี้ อ่ะ หลังจากที่ตัวของคุณเองเนี่ยค่ะ สับสนนะคะ มาช่วงระยะเวลาหนึ่ง บางคนเนี่ยเป็นมาตั้งแต่มีนา บางคนนะคะก็เมื่อมิถุนาที่ผ่านมา ระยะเวลาประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นเดือนที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่เนาะ แต่ตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่าหลังจากที่คุณเองนะคะ รู้สึก คิดไม่ คิดไม่ตกนะคะ อ่า รู้สึกว่าหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้คุณเริ่มทำใจได้แล้ว คุณเริ่มนิ่ง คุณเริ่มมีความสบายใจมากขึ้นนะคะ แม้ว่าบางครั้งเนี่ยยังคงมีอารมณ์ที่มันอ่อนไหวนะคะ มีความหวั่นไหวในใจ มีความรู้สึกไม่ค่อยแน่ใจว่าตัวเองอะค่ะ จะสามารถผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปได้ไหม ใช้ได้กับทุกเรื่องนะคะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ ครอบครัว เพื่อน ได้หมดทุกเรื่องเลย แต่มันเป็นความทรงจำที่คุณเองอะค่ะ ไม่เคยที่จะลืมได้ มันมีทั้งความทรงจำที่มีความสุข และความทรงจำที่มีคราบน้ำตา เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ดูเหมือนกับตัวของคุณเองนะคะ ยังคงคิดแล้ววนเวียนไปวนเวียนมา แต่ตอนนี้น่ะ เนื่องจากว่า The Moon น่ะออกมาในลักษณะแบบนี้อะนะคะ บีก็จึงมองว่าตัวของคุณเองน่าจะปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่างไปได้บ้างแล้ว นี่คือพลังงานประจำตัวของคุณนะ อ่ะ มาดูพลังงานประจำตัวของเขานะคะ คนที่คุณคิดถึงนะ มาดูซิว่าพลังงานของเขานั้นเป็นอย่างไรนะคะ Temperance นะคะ พลังงานของคนราศีธนู The Tower นะคะ แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลมค่ะ พลังงานของเขานะคะ ดูเหมือนว่าในช่วงนี้นะคะ ตัวของเขาเองนะคะ กำลังเจอสถานการณ์ของความท้าทาย กำลังมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เพราะว่าไพ่หนึ่งดาบอะค่ะ ที่ออกมาตรงนี้เนี่ย มันเหมือนกับเป็นสิ่งที่เขาเองยังไม่เคยทำมาก่อน แล้วมันมีเรื่องของการเดินทาง มีเรื่องของการโยกย้าย มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มันยังไม่ลงตัวนะคะ เขาอาจจะย้ายที่อยู่ใหม่ก็ได้ หรืออาจจะย้ายที่ทำงานก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็น เอ่อ การเดินทางนะคะ ที่เกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารในเรื่องของงานของเขาอะ ดูเหมือนกับชีวิตของเขาในช่วงเนี้ยค่ะ มันยังไม่สามารถที่จะประคับประคองให้อยู่ในจุดที่มันสมดุลได้นะคะ ยังต้องใช้เวลาไปอีกสักพักเลยแหละ นี่คือพลังงานของเขาคนนั้นนะ อ่า แล้วมาดูซิว่านะคะ คนที่คุณคิดถึงคนนี้นะคะ ในตอนนี้เนี่ยเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะ Judgment นะคะ สองดาบ ราชาถือถ้วยนะคะ อืม จากไพ่สามใบที่ออกมาตรงนี้เนาะ คือตัวของเขาเองนะคะ ตอนนี้นะคะ มันเหมือนกับว่าเขารู้นะว่าทุกอย่างนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย แม้ว่าในตอนนี้นะคะ ตัวของเรานั้นจะไกลกัน คือบีอะมั่นใจเลยว่าคุณอยู่ไกลกัน เพราะตัวของเขาเองนะ น่าจะต้องได้มีการเดินทางเรื่องของการทำงานนี่แหละ นะคะ แล้วก็เลยไกลออกไปจากคุณน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย คือตอนนี้เขารู้นะคะว่าการที่เราไกลกันเนี่ย บางทีอะค่ะ มันอาจ มันอาจที่จะทำให้ตัวของคุณนั้นมีความระแวงในตัวของเขานะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขานะคะก็อยากจะบอกกับคุณว่าในความคิดและความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาก็มีเพียงแค่คุณนะ เห็นไหมคะ คือเขาเองนะคะ รับรู้ได้ถึงความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้ แล้วตัวของเขาเองเนี่ยก็มั่นใจว่านะคะ เขาจะสามารถที่จะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะ กลายเป็นคนที่มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ แล้วทำให้คุณภูมิใจในตัวของเขาน่ะ แล้วในตอนเนี้ยค่ะ ดูแล้วเหมือนตัวของเขาเองน่าจะกำลังคิดที่จะตัดสินใจนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างที่ตัวของเขาเองนั้นก่อนหน้านี้ไม่กล้าที่จะตัดสินใจนะคะ เพราะตัวของเขาเองนะรู้สึกว่าตัวเองขาดความมั่นใจจึงยังไม่กล้าที่จะตัดสินใจ แต่ว่าในณขณะนี้ค่ะ มีความมั่นใจมากขึ้นที่จะตัดสินใจนะคะ ในเรื่องของอนาคตวันข้างหน้า จะเห็นได้ว่าไพ่เจ็ดถ้วยอะค่ะที่ขึ้นมาในใบนี้นะ คือตัวเขาเองน่ะมีความคิด มีจินตนาการ มีความหวัง มีความฝัน แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างอะค่ะที่ตัวของเขาเองนั้นยังอยากที่จะทำร่วมกันกับคุณ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การที่สถานการณ์ในณเวลานี้น่ะทำให้คุณทั้งสองคนไกลกันเนี่ย แต่เขาก็หวังนะคะว่าเขาจะสามารถนะคะเดินทางแล้วก็มามอบความสุขให้กับคุณได้นะคะ อืม แล้วตอนเนี้ยมันเหมือนกับเขาเองกำลังเตรียมการนะคะ กำลังวางแผนนะ กำลังคิดนะคะว่าเขาจะสามารถทำอะไรนะคะ ให้กับคุณได้ชุ่มชื่นหัวใจได้บ้าง เพราะฉะนั้นแล้วนะคะในความคิดและความรู้สึกของเขาที่เขามีให้กับคุณเนี่ย ปีบอกได้เลยว่าเหมือนเขากำลังจะมีเซอร์ไพรส์อะ เพราะคุณดูนะคะจากหน้าไพ่อะมันมีแต่อารมณ์ของความสุขนะคะ ความเติมเต็มนะคะ สิ่งที่เขานั้นอยากจะทำให้กับคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในตอนนี้นะคะ แม้ว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขานั้นจะไกลกัน แต่ตัวของเขาเองน่ะก็มั่นใจเลยว่าเขาจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะค่ะ เดินไปในเส้นทางวันข้างหน้าด้วยกัน อย่างมั่นคงนะคะ ถึงแม้ว่าเขาเองจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงความรู้สึก ถึงแม้ว่าเขาเองนะคะ จะดูเป็นคนเหมือนกับว่า เฉยๆใส่คุณนะคะ แต่เขาเองน่ะสนใจเรื่องราวของคุณเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบีบอกได้เลยว่าแม้ว่าเขาจะดูเป็นคนที่ คุณรู้สึกว่าเขาไม่สนใจคุณ แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยเขาสนใจคุณมากๆนะคะ แล้วบางครั้งเนี่ยตัวของเขาเองนะอาจจะเคยมีฝันถึงคุณด้วยนะ เพราะบีมองว่า เขาเป็นคนมีเซนส์นะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ แต่อย่าลืมว่าเป็นพลังงานรวมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานแบบนี้จะเป็นเฉพาะบางคู่บางคนเท่านั้น แต่ สามารถที่จะรับรู้ความรู้สึกของกันและกันได้นะคะ มันเหมือนกับใจสื่อถึงใจอะค่ะ อืม ความรู้สึกที่มันจะแวบขึ้นมานะคะ ในขณะที่บางครั้งเราอาจจะไม่รู้สึกนึกถึงเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นน่ะ มันเป็นพลังงานที่คุณทั้งสองคนสามารถที่จะส่งถึงกันได้นะคะ เฉพาะบางคนเท่านั้น อ่า แล้วความคิดแล้วความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีให้กับคุณเนี่ย ตลอดระยะเวลานะคะ ของการไกลกันเนี่ย ไม่ว่าจะไกลกัน กี่เดือนก็ตามอะนะคะ ที่สถานการณ์ทุกๆอย่างเนี่ย มันดูแบบขัดอกขัดใจไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นไปตามสิ่งที่คาดหวังนะคะ แต่ตัวของเขาเองไม่เคยลืมนะ ไม่เคยลืมสัญญานะคะ ไม่เคยลืมสัญญาที่เขาเองนั้นเคยให้ไว้กับคุณ ไม่เคยลืมเลยว่าเขารับปากอะไรกับคุณไว้บ้าง แล้วตัวของเขาเองนะคะ ในตอนนี้อย่างที่บีพูดไปเลยตั้งแต่แรกว่าเขากำลังวางแผนนะคะ เขากำลังดูนะคะ ในลิสต์รายการเลยว่าเขารับปากอะไรกับคุณไว้บ้างนะคะ ในความทรงจำของเขาที่มีให้กับคุณ ความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้กับเขา หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ตัวของเขาเองนั้นนะคะ ได้รับมาตลอดเวลาที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในตอนนี้ค่ะ ตัวของเขาเองกำลังเตรียมความพร้อมนะคะ ที่จะมอบความสุข ความสบายใจให้กับคุณ แต่ว่าถ้าตอนนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเนี่ย สิ่งที่เขาเจออยู่อะค่ะ จากพลังงานของเขาเนี่ย มันคือการเปลี่ยนแปลงซึ่งมันนำมาแบบ นำมาให้ชีวิตของเขาได้วุ่นวายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ หลายๆอย่างเนี่ย มันเลยทำให้ คุณและเขาอะค่ะ ดูเหมือนกับว่าห่างห่างเหินกันเนาะ แต่ว่าตัวของเขาเองนะ ห่วงคุณนะคะ แม้ว่าในตอนเนี้ย ความรู้สึกที่มีให้กันมันจะห่างกัน แต่ตัวของเขาเองนั้น มั่นใจค่ะว่าคุณคืออนาคตของเขา แล้วเขาเองอ่ะก็ห่วงคุณมากนะ เพราะจากไพ่สี่เหรียญที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความหึง มีความหวง มีความห่วงใยนะคะ มีความรู้สึกว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะ ในอนาคตอะทุกอย่างเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยค่ะ เขาจะทำให้มันกลายเป็นจริง บีบอกได้เลยว่าพลังงานของเขาเนี่ยค่ะ ในความคิดและความรู้สึกของเขาน่ะ เขาวางแผนอนาคตระยะไกลกับคุณ เพราะว่ามันเป็นไพ่สามไม้นะ แล้วก่อนหน้านี้น่ะ ถ้าหากว่าคุณและเขามีคำสัญญาร่วมกันจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการรับปากในเรื่องใดๆก็ตาม แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้า ถ้าตามไพ่นะคะ พลังงานที่รับปากกันไว้ พลังงานที่สัญญากันไว้ นั่นคือการสร้าง อนาคตด้วยกัน คือการย้ายมาอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะย้ายไปอยู่กับเขาหรือเขาย้ายมาอยู่กับคุณก็ตาม แต่พลังงานเนี้ยค่ะ ถือว่าเด่นนะคะ พอดูแล้วเหมือนตัวของเขาเองอ่ะ เขาก็อยากให้อะไรอะไรมันลงตัวนะในฝั่งของเขาน่ะ แต่ตอนนี้บีบอกได้เลยว่าพลังงานของเขามันดูยุ่งเหยิงแล้วก็วุ่นวาย มันดูแบบ มันไม่ลงตัวเลยค่ะ แล้วเขาก็รู้สึกเหนื่อย เขารู้สึกถึง บางสิ่งบางอย่างที่มันอึดอัดอยู่ในใจ เพราะว่ามันยังไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ดั่งใจของเขาน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ ในความคิดและความรู้สึกของเขาที่เขามีให้กับคุณนะ บีย้ำเลยว่าเขามีแต่ความรู้สึกดี แม้ว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาอะค่ะ มันจะยังไปไม่ถึงเส้นชัยนะคะ มันจะยังไปไม่ถึงอนาคตในวันข้างหน้าด้วยกัน อืม มันยังไม่สามารถที่จะย้ายมาอยู่ด้วยกันได้ แต่เขาคือมั่นใจเลยนะว่าเมื่อทุกอย่างนะคะ มันลงตัวแล้วเนี่ย เขาจะลงเรือลำเดียวกับคุณแน่นอน เขาจะเป็นอนาคตร่วมกันกับคุณ เขาจะฝ่าฟันทุกๆอุปสรรคไปด้วยกันกับคุณ แล้วเขาก็จะไม่หวั่นไหว เขาจะไม่ย่อท้อกับสิ่งใดๆก็ตามที่มันจะเข้ามาในอนาคต แต่ว่าในตอนนี้ขอให้เขาอะค่ะ ได้เตรียมตัว ได้เตรียมความพร้อมนะคะ ซึ่ง เหมือนเขาอยากจะบอกว่าคุณอาจจะรอเขานานหน่อยนะ คุณจะ คุณจะเต็มใจนะคะ ที่จะรอเขาหรือเปล่า เพราะว่าทุกอย่างในก้าวเดินในชีวิตของเขาอะค่ะ ดูเหมือนตัวของเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ สร้างทุกอย่างมาด้วยตัวของตัวเอง เขาไม่ได้มีครอบครัวเลยค่ะ ที่เป็นแบ็คหลังของเขาอะนะ อ่า มันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ผลักดันตัวเอง ผลักดันให้ตัวเองมีความมั่นคงมากขึ้น ผลักดันให้ตัวเองอะค่ะ มีความก้าวหน้ามากขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในทุกๆก้าวเดินในชีวิตของเขาอะค่ะ มันจึงมีความล่าช้า มันจึงมีความยากลำบาก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่มันอยู่ในใจของเขาอะค่ะว่าคุณจะอดทนนะคะ รอเขาได้ไหมนะคะ แต่จริงๆแล้วเขาก็มีความใจร้อนนะเนี่ย อืม เขาอยากให้คุณรักเขาอะค่ะ ได้เป็นความสุขของการรักกัน เร็วๆเหมือนกันนะ เพราะว่าเด็กถือไม้ใบเนี้ยค่อนข้างเป็นคนใจร้อนนะคะ อยากทำอะไรให้มันแบบข้ามขั้นตอนไปเลย แต่พอเขาคิดไปคิดมา เขาก็รู้สึกว่า มันก็ยังคงไม่ใช่เวลาของเรานะคะ ยังคงไม่ใช่เวลาแห่งความสุขที่แท้จริงของเรา จึงได้เกิดสถานการณ์ของการห่างเหิน จึงได้เกิดสถานการณ์ของบททดสอบในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย เขาเองอะค่ะ ก็จะพยายามนะคะ ที่จะค่อยๆก้าวข้ามผ่านทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ไปให้ได้ แล้วก็รอจังหวะเวลาที่ใช่ รอจังหวะเวลาที่มันเหมาะสม รอจังหวะเวลาที่ความทุกข์ในใจอะค่ะ มันจะหายไปนะคะ ซึ่งเขาเองเนี่ยค่ะ บอกได้เลยว่าเขามอง อนาคตระยะไกลมาก และเขาก็คิดเสมอว่าเขาจะเดินยังไงนะคะ จะมีทางลัดให้กับเขาบ้างไหม มันจะกลายเป็นจริงได้ เร็วกว่านี้หรือเปล่า อ่ะ เหมือนเขาเองก็คิดหลายๆอย่างจริงๆ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยในความรู้สึกของเขาที่เขามีให้กับคุณน่ะ มันคือความมั่นคงในใจนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ตัวของเขาเองนั้นยึดอยู่ในใจของเขาเสมอในความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ พลังงานตรงนี้บีบอกได้เลยว่ามันเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่ดีมากนะคะ กับคนที่คุณคิดถึงเนี่ย แม้ว่าในตอนนี้น่ะมันจะมีความรู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะ มีความระแวง มีความระวัง มีสิ่งทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด จากการที่เขาเงียบ แต่บีก็มองว่าการที่เขาเงียบเนี่ย หรือสิ่งที่เขาแบบเผชิญปัญหาอยู่ในตอนนี้ค่ะ มันมาช่วงนี้นะคะ มันมาในระยะนี้จริงๆ แต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ อ่า มันจะดีขึ้น แต่ก็น่าจะอีกประมาณสักสองเดือนนะ อย่างน้อยๆเลยสองเดือนนะคะ ถ้านานสุดก็คือห้าเดือนนะ อืม แต่ทุกอย่างนะคะ มันจะดีขึ้น แล้วมันจะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ความสัมพันธ์นะคะ จะกลับมานะคะ เคียงข้างกันแบบ เรียกว่าทุกอย่างในชีวิตอะค่ะ มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอะ เหมือนตอนที่คุณและเขายังไม่ได้เจอปัญหาแบบนี้เข้ามาในชีวิต แต่ตามหน้าไพ่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ซ้อน ไม่ได้มีปัญหาของคนรอบตัวนะคะ แต่มีแค่ปัญหาในเรื่องของการโยกย้ายการเดินทางการจัดการ กิจการการงานของเขาเนี่ยที่เขาทำอยู่นะคะ ซึ่งมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเขาเองก็ต้องดูแลเยอะมาก เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาน่ะในช่วงนี้มันอาจจะดูเงียบๆนะคะ อืม ไพ่ใบนี้อ่ะ เมื่อกี้คือแบบว่ามันร่วงลงมาใช่ไหม แล้วบีหยิบหยิบกลับเข้าไปใช่ไหมคะ อ่ะ บีไม่รู้ว่ามีใครทันเห็นหรือเปล่านะ แต่ใบเนี้ยร่วงมาแล้วนะคะ แต่บีหยิบกลับ เข้าไปในกองอีกครั้งหนึ่งอะนะ อ่ะ ปิดไว้นิดนึงนะคะ โอเค ไพ่ Oracle เนาะที่ออกมาเนี่ย มันดูเหมือนกับสถานการณ์ในตอนนี้ค่ะ มันดูไม่ค่อยโอเคจริงๆล่ะ มันมีความเครียด มันมีความวิตกกังวล มันมีอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ ทำให้ความสัมพันธ์อะมันห่างๆกันจริงๆ แต่ด้วยความที่คุณรักเขาอะค่ะ มีโชคชะตานะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ นำพาให้ได้มาเจอกันเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นพลังงานที่เมื่อทุกอย่างมันลงตัว เมื่อทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยแล้วนะคะ สถานการณ์ต่างๆนะก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้จริงๆ แต่ตอนนี้น่ะก็จำเป็นมากๆนะคะ ที่จะต้อง ปล่อยให้ความสัมพันธ์น่ะ ได้ดำเนินไปตามเวลานะคะ ตามสิ่งที่มันควรจะเป็น รีบไม่ได้ เร่งไม่ได้ ใจร้อนไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะบีอยากมองว่า ฝั่งเขาน่ะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะแหละในช่วงนี้นะคะ มันเป็นปัญหาที่สะสม มันเป็นปัญหาที่คนอื่นอาจจะทำให้มันเกิด ในงานของเขานะ แล้วเหมือนเขาต้องไปแก้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้เวลา แต่เมื่อถึงสุดท้ายแล้วนะคะ สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะดีขึ้นตามลำดับนะคะ อ่ะ ขอพี่นางฟ้านะคะ โซเมตนะ คุณและเขามีความเป็นคู่ของกันและกันอยู่นะคะ เขาคนนี้น่ะเป็นหนึ่งในคนที่ใช่ของคุณนะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้เนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง สามารถกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความซื่อสัตย์ให้กันและกัน เป็นความสัมพันธ์ที่จะอยู่เคียงข้างกันไปในอนาคตระยะไกลๆ แล้ว สถานการณ์ของการตัดสินใจอะค่ะ จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ คุณและเขาจะได้เริ่มต้นเส้นทางความรักเส้นใหม่ด้วยกัน ไม่ว่าในตอนนี้คุณจะจับมือกันอยู่ หรือคุณจะปล่อยมือกันไปแล้วก็ตามนะคะ คุณและเขาจะได้เริ่มต้น อนาคตวันข้างหน้าด้วยกันอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่พี่นางฟ้าย้ำนะคะ มาดูราศีเพิ่มเติมนะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันอังคาร หรือคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง ราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ สี่ ค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มี สี่สิบแปด เลขเก้า เลขหกสิบ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ นะคะ โอเคนะคะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ เข้าสู่ในช่วงของการแนะนำสีผึ้งและกำไลนะคะ มาเริ่มกันที่กำไลสมปรารถนานะคะ กำไลสมปรารถนานะคะ ทำจากหินหยกพม่าแท้นะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักเมตตานะคะ ผ่านการปลุกเสกมามากกว่า เก้า วาระนะคะ ในกำไลแต่ละเส้นนะคะ ก็จะประกอบด้วยน้ำมันว่านพญาไก่แดงนะคะ แล้วก็ตะกรุดหัวใจมนุษย์นะคะ ก็จะเด่นในด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะคะ มีแต่คนรักคนหลงนะคะ แล้วก็ให้โชคลาภด้วยนะคะ คนขาดคู่จะพบคู่ คนขาดรักจะพบรักนะคะ การงานมีแต่คนรักคนเมตตานะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ จะมีรุ่นพิเศษนะ จะเป็นรุ่นไม้กลายเป็นหินนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มในด้านของบารมีนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะมีหลายสีนะคะ ให้เราได้เลือกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเขียวหยกขาวไม้กลายเป็นหินหยกน้ำผึ้งนะคะ สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลกลางน้ำตาลเข้มนะคะ หรือว่าหยกเขียวจักรพรรดินะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ มาต่อกันที่สีผึ้งสมปรารถนานะคะ สีผึ้งสมปรารถนานะ ก็จะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ใครเห็นใครรักมีแต่คนเอ็นดูช่วยเหลือนะคะ ตรึงใจผู้อุปถัมภ์นะคะ โชคลาภทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง รับเงินคล่องมือนะคะ เป็นสีผึ้งที่ผ่านการปลุกเสกแบบดั้งเดิมนะคะ จากปู่เสริฐมากสวัสดิ์นะ ศิษย์หลวงพ่อเคนวัดถ้ำคูหาเขาอีโต้นะคะ สีผึ้งนะคะจะตลับละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่วนกำไลราคาเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ ตาม ไอ ดี ไลน์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านขวามือนะคะ มาสอบถามกันได้เลยนะคะโอเค ฝากสีผึ้งและกำไลด้วยนะคะ